ลูกไม่ดูดเต้าทำยังไงนะคะ ถึงจะมีน้ำนมนะคะ หรือลูกดูดเต้าไม่ได้นะคะ ลูกไม่ดูดเต้าหรือดูดเต้าไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของทารกที่เจ็บป่วยค่ะ ทารกที่เจ็บป่วยเนี่ยคือทารกที่คลอดมานะคะ แล้วต้องไปอยู่ไปอยู่เอ่อไปอยู่กับหมอเด็กนะคะ ไปอยู่กับหมอเด็ก ซึ่งโรงพยาบาลพี่กัลต้องบอกว่าจำนวนที่เด็กต้องไปอยู่กับหมอเด็กเนี่ยมันเยอะมาก ไม่ใช่ว่าการรักษาไม่ดีนะคะ แต่ข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องพาเด็กไปอยู่กับหมอเด็กเนี่ยเยอะมากขึ้นค่ะคุณแม่ เยอะมากขึ้นเพราะว่าเขาเพื่อความปลอดภัย เขาก็เลยต้องเอาเด็กไปตรวจให้ละเอียดเนาะ ทีนี้กลายเป็นว่าเด็กก็จะไม่ได้ดูดเร็ว ถ้าสัปดาห์ก่อนเอ้ยเดือนที่แล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่แล้วที่พี่กัลไลฟ์อะค่ะ พี่กัลก็ได้พูดถึงเรื่องดูดเร็วไปแล้ว การดูดเร็วคือสำคัญ เพราะกระตุ้นให้เกิดน้ำนมไหลนะคะ ทีนี้พอเด็กไปอยู่ตึกเด็กหนึ่งคือเราก็ขาดการดูดเร็ว ขาดการดูดบ่อยนะคะ อ่าทำให้เต้านมเราเนี่ยไม่ถูกกระตุ้น เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้น้ำนมมาช้า วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า เอ๊ะทำไม แล้วจะทำยังไงถึงจะมีน้ำนมนะคะ ลูกไม่ดูดเต้าหรือดูดเต้าไม่ได้คือกรณีที่หัวนมแม่ผิดปกติ ถามพี่กัลจากประสบการณ์คนทำนมแม่นะคะ คือทำนมแม่มาเนี่ย เจ็ดปีแล้วนะคะ บอกเลยว่าเคสที่เจอแล้วหัวนมผิดปกติ ดูดเต้าไม่ได้ หัวนมผิดปกติที่ทำให้ดูดเต้าไม่ได้เนี่ย หลักสิบ สิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกินอ่ะ ไม่เยอะนะคะ น้อยมาก แล้วเคสที่มีการสร้างน้ำนม ต่อมสร้างน้ำนม สร้างน้ำนมผิดปกติเนี่ย ในชีวิตการทำงานนมแม่เนี่ย สามคน ต้องเรียกว่าน้อยมาก แสดงว่าผู้หญิงเราทุกคนหรือคุณแม่ทุกคน มีโอกาสที่จะสร้างน้ำนมได้ ถ้าเรารู้วิธีการค่ะ วันนี้พี่กัลกับ Attitude Mom ค่ะ มาบอกนะคะ อยากฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เราอยากให้ลูกเด็กไทยได้กินนมแม่เนาะ เราก็มาให้ความรู้กันนะคะโอเคนะคะ ส่วนคำถามนะคะ เดี๋ยวก็จะตอบนะคะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้อารู้แล้วว่าทำไมลูกไม่ได้ดูดเต้า ดูดเต้าไม่ได้ แล้วจะทำยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า ข้อที่หนึ่ง ถ้าใคร แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าความรู้เรื่องนี้เป็นความรู้ที่คุณแม่ต้องหา ต้องดู ต้องรู้ก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีคลอดนะคะ เพราะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เราต้องเตรียมความรู้ให้พร้อม พอถึงเวลาจริงๆอ่ะเราจะลืมว่าต้องทำอะไร ถ้าเราจะคิดอะไรไม่ออกเลย รู้ไหมว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ย เออ ใครเป็นแบบพี่กัล พี่กัล อันนี้ทฤษฎี ใครเป็นแบบนี้บอกนะ ทฤษฎีบอกว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ย ช่วง สองถึงสาม เดือน สองถึงสาม วันแรก คิดถึงแต่ตัวเอง และพี่กัลก็เจอเป็นแบบนั้นจริง ไม่ใช่ว่าเป็นแม่ไม่ดีนะ ที่คิดถึงแต่ตัวเอง เพราะคุณแม่เพิ่งผ่าตัดคลอด คุณแม่เพิ่งคลอด คุณแม่จะเจอกับความเจ็บปวดที่เพิ่งผ่านมา อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า เจ็บแผลฝีเย็บ เจ็บแผลผ่าคลอด เราจะกังวลกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เช่นนะคะ สิ่งที่ควรทำค่ะ ปั๊มนมเร็วค่ะทุกคน ปั๊มนมเร็ว ดังนั้น เราต้องมีเครื่องปั๊มไป หรือถ้าโรงพยาบาลนั้นสนับสนุนปั๊มเร็วให้เราได้ ยิ่งเลิศเลยค่ะ ดูดเร็วพี่กันบอกว่าให้ดูดภายในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอด ปั๊มนมเร็วก็ต้องหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอดในเคสที่คลอด normal หรือคลอดเองคลอดทางช่องคลอดนะคะอ่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือคนที่ห้องคลอดอาจจะไม่ได้รับปรับรับการปั๊มเร็วสุดของคุณแม่หลังคลอดทั่วไปก็คือจะกลายเป็นว่าหลังสองชั่วโมงหลังคลอดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราคลอดเสร็จจำจำประสบการณ์การคลอดได้ไหม นะคะ เวลาที่เราคลอดเสร็จเนี่ยเราจะต้องอยู่ห้องคลอดหลังจากเย็บแผลอะไรเสร็จแล้วเขาจะดูอาการเบ็ดเสร็จเนี่ยสองชั่วโมงที่ห้องคลอดนะคะ คือนับจากเวลาคลอดนะ ที่ห้องคลอดจะดูอาการ observe อาการตกเลือดอะไรต่างๆ ความดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วถึงจะย้ายเราไปตึกหลังคลอด ตอนนั้นแหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณแม่สะดวกปั๊มนมที่สุด คุณพยาบาลมาบอกคุณแม่ว่า คุณแม่คะ ลูกหายใจเร็ว ต้องส่งไปหาหมอเด็กค่ะ คุณแม่ก็ รู้แล้ว ลูกไม่ได้มา ขาดการดูดเร็วแน่นอน เราต้องปั๊มเร็วค่ะ เครื่องปั๊มนมที่เตรียมออกมาจากที่เตรียมมาจากบ้าน เอามาเลยค่ะ ปั๊มเลย ถึงแม้ยังลุกนั่งไม่ไหว สามารถนอนปั๊มได้ คือพี่จะบอกว่าทุกวันนี้เวลาที่พี่ไปราวตึกหลังคลอดแล้วเจอเคสที่ต้องนอนปั๊มนมนะคะ พี่นึกขอบคุณเครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom นะคะ รุ่นนี้นะคะ กรวยปั๊มนมนอนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะคะ กับเครื่อง Galaxy ทรี ตัวนี้นะคะ คือมันทำให้นอนปั๊มได้ เพราะว่าอะไรธรรมดาถ้าพี่กันนอนปั๊มให้คนไข้นอนปั๊มแล้วถ้าไม่ใช้เออของ Attitude Mom เนี่ยกรวยปั๊มนมนอน น้ำนมมันจะหกหมดเลยค่ะ มันจะไม่ได้เอาน้ำนมไปให้เด็ก แต่เราต้องปั๊มเร็ว ปั๊มกระตุ้นนะคะ เลยไม่ได้เอาไปให้เด็ก พอไม่ได้ไปให้เด็ก เสียดายไง เป็นน้ำนมหัว ส่วนหัว น้ำนมแรก น้ำนมเหลือง คอเลสตรุมอะค่ะ ซึ่งมีภูมิคุ้มกันสูงที่สุด คือเสียดายมาก ต้องบอกเลยนะคะ แต่พอเป็นตัวนี้ปุ๊บนะคะ กรวยปั๊มนมนอนเนี่ย เราเก็บน้ำนมเหลืองไปให้ลูกได้เลย นอนปั๊มได้ เพราะบางทีคุณแม่คลอดเองเนี่ย มันจะเจ็บแผลฝีเย็บ คุณแม่ผ่าตัดคลอดไม่ต้องพูดถึง เราต้องนอนราบก่อน เออ อันนี้ตอบโจทย์มากๆ กรวยปั๊มนมนอนของ Attitude Mom ตอบโจทย์มากๆค่ะ พี่กันบอกเลยนะคะสำหรับ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดและต้องการปั๊มเร็วนะคะ ผ่าตัดคลอดเนี่ยพี่กันให้หกชั่วโมงนะ กันว่าเฮ้ยแล้วเครื่องเครื่องปั๊มนมอ่ะจำเป็นจะต้อง เอาไปโรงพยาบาลไหม จากสถิติคือโอกาสที่ลูกจะหายใจเร็วหรือมีข้อบ่งชี้ส่งแพทย์เนี่ยสูงมาก เครื่องปั๊มนมเอาไปโรงพยาบาลได้ เครื่องปั๊มนมต้องเตรียมตอนตั้งครรภ์ไหมได้ เราต้องเตรียมเองนะ เพราะเราต้องเลือกขนาดกรวยปั๊ม เราต้องเลือกเครื่องที่ถูกใจนะคะ ยิ่งถ้าลูกดูดเต้าไม่ได้ เครื่องปั๊มนมไม่ใช่อะไรก็ได้ เพราะว่า ลูกดูดเต้าไม่ได้เนี่ยถ้าเครื่องปั๊มนมไม่ดีพอเนี่ยมันจะไม่กระตุ้นการไหลของน้ำนมค่ะแม่นะคะอันนี้ก็คือสำคัญนะคะดังนั้นก็ต้องเลือกเครื่องปั๊มนมนะคะ ที่ดีมีคุณภาพคล้ายการดูดของลูกซึ่งแน่นอนพี่กันก็ต้องแนะนำ Galaxy ทรี ตัวนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบมีเป็น Galaxy ทรี ออกมาเป็นตัวแรกเขาพัฒนามาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ Galaxy หนึ่ง สอง สามนะคะต่อไปค่ะปั๊มนมยังไงต่อนะคะถึงจะมีน้ำนมถ้าลูกไม่ดูดเต้า เราจะล้อกับเทคนิคสำหรับเด็กปกติก็คือปั๊มนม บ่อยๆหรือปั๊มนมสม่ำเสมอปั๊มนมทุกสามชั่วโมงต้องบอกว่า เออมันจะทำยังไงมันคล้ายการดูด ของลูกนะคะทุกสามชั่วโมงคือเหมือนเด็กต้องดูดบ่อยๆและการปั๊มทุกสามชั่วโมงเนี่ยจะทำให้ กระตุ้นการสร้างน้ำนมได้ดีนะคะเพราะฮอร์โมนการสร้างน้ำนมเนี่ย ฮอร์โมนการสร้างน้ำนมมันออกแล้วมันอยู่ได้สามชั่วโมงนะคะใจหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ไม่มีน้ำนมหรือนมนมมาไม่พอนมมาไม่ดีเนี่ยคือปั๊มไม่สม่ำเสมอ ปั๊มไม่ทุกสามชั่วโมงเพราะว่าโปรแลคตินฮอร์โมนการสร้างน้ำนมมันชื่อโปรแลคตินนะทุกคน มันออกแล้วมันขึ้นเป็นเส้นทแยงค่ะพอเส้นทแยงปุ๊บมันตกเลยถ้าไม่มีการปั๊มต่อแต่ถ้าเราแบบ ปั๊มยาวไปจะมีการปั๊มต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีการสร้างสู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 งต่อเนื่องเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าน้ำนมไม่สร้างต่อเนื่องแม่จะเป็นแม่น้ำนมน้อยหรือว่าน้ำนมไม่พอ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณแม่ต้องปั๊มนมไม่ต่ำกว่าวันละแปดรอบ อ่ะนะคะ เออพอพูดถึงปั๊มอ่ะ ปั๊มวันละแปดรอบมีคำถามคุณแม่มักจะถามพี่กันว่า TikTok สงสัยไหมแล้วเราจะลดรอบปั๊มได้เมื่อไหร่พี่กันนะคะแปดรอบทุกวันหนูเหนื่อยมากเลยหนูต้องปั๊มแปดรอบเนี่ยถึงถึงเมื่อไหร่สงสัยไหมต้องทำว่าอย่างน้อยนะคะ พี่กันให้สามเดือนที่ยังต้องปั๊มแปดรอบ นะแปดรอบหรือว่าทุกสามชั่วโมงนะอ่ะข้อที่สามพี่กันจะบอกว่า เราต้องเลือกเครื่องปั๊มนมที่มีคุณภาพคล้ายการดูดของลูกมาใช้นะคะเมื่อกี้พี่กันได้พูดไปบ้างแล้วนะคะว่า เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรก็ได้นะเพราะว่าถ้าถ้ามันเลียนแบบคล้ายการดูดของลูกได้มันจะทำให้เรามีการหลั่งน้ำนมสร้างน้ำนมที่ดี เรากำลังใช้เครื่องมือทดแทนการดูดของลูกอะค่ะดังนั้นเราก็ต้องเลือกที่มันคล้ายการดูดของลูก ต้องดูดแล้วไม่เจ็บนะคะดูดแล้วไม่เจ็บ ดูดแล้วไม่ไม่ไม่ขัดขวางการหลั่งของออกซิโตซินเวลาที่เราเจ็บออกซิโตซินจะไม่ไหลนะ ออกซิโตซินสำคัญยังไงออกซิโตซินทำให้มีการไหลของน้ำนมค่ะนะคะถ้าเครื่องปั๊มนมที่ดีจะกระตุ้นออกซิโตซินได้ดีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ Galaxy ทรี ตอบโจทย์ตัวนี้มากเขาเป็นเครื่องปั๊มนมเนี่ยเขาเป็นเอ่อไมโคร มอเตอร์นะคะเครื่องปั๊มนมที่มีมอเตอร์ขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็ดูดนุ่มลึก เสียงเบานะคะตัวนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเอ่อเครื่องปั๊มนมสองมอเตอร์หมายความว่ายังไงสองมอเตอร์คือเราสามารถปั๊มข้างซ้ายอย่างเดียวก็ได้ถ้าลูกดูดข้างขวาอยู่ หยุด บางข้างหรือปรับความแรง ไม่เท่ากัน อีกข้างนึงคือกำลังเจ็บหัวนมเพราะว่าลูกดูดแรงมากเลย หนูข้างขวาหนูเจ็บมากพี่กัลหนูใช้ข้างขวาเลเวลเบาได้นะคะ ใช้เครื่องนี้ ข้างซ้ายใช้เลเวลปกติได้ อย่างเงี้ยคือประโยชน์นะคะ คือจะบอกว่า ทำไมเราต้องลงทุนกับเครื่องปั๊มนมแบบนี้ เพราะว่ามันตอบโจทย์ปัญหาของคุณแม่ที่เจอมากนะคะ อืม เจ็บหัวนมเบาได้ กดปุ่มมีปุ่มพอสหยุดการทำงานชั่วคราวได้ สมมติว่ากำลังปั๊มนมอยู่ สั่งของออนไลน์ของมาส่งแอปพอสแป๊บนึงกลับไปต่อแล้วกลับมาปั๊มใหม่ แล้วตัวของเครื่องปั๊มนม Galaxy T ถ้าใครเคยรู้นะคะ Galaxy เนี่ยเขาก็จะมีโหมดนะคะ หลายโหมดอยู่แล้วให้เราเลือกใช้นะคะ โหมดกระตุ้น โหมดตุ้นสลับดูด ซึ่งเป็นการชอบมาก อันนี้เลยคือเราไม่ต้องไปกดสลับไปสลับมาเนาะเราก็ ทีเดียวเขาก็กระตุ้นจืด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 แล้วก็ฟืดจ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 ืดแล้วก็ฟืดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกระตุ้นสลับดูดนั่นเองค่ะ ตัวของ Galaxy T เนี่ยยังมีน้ำหนักเบาด้วยเราก็พกพาง่ายนะคะเนี่ยเท่ากับหนึ่งฝ่ามือพี่กัลเองนะคะ กล่องของ Galaxy T เขาจะมาเนี่ยเขาจะมีกรวยปั๊มนมนอนนะคะ เป็นรุ่นอัปเกรดทำให้ปั๊มได้ ดีขึ้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีกรวยปั๊มแบบซิลิโคนให้ กรวยปั๊มแบบพลาสติกให้ ใดๆ คือคุณแม่ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนคุณแม่ก็ใช้แบบนั้นนะคะเออคือดีมากใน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 หนึ่งเครื่อง ซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ ก็คือครบเลยกรวยสามชนิดนะคะ วันนี้ฉันอยากนอนปั๊มดูซีรีส์นอนปั๊มก็ใช้กรวยนอนปั๊ม วันนี้ไปทำงานจะไปนอนปั๊มได้ไงก็ใช้กรวยซิลิโคน หรือว่ากรวยซิลิโคนไม่ถูกไม่ถูกกับจริตเรา เราจะใช้กรวยพลาสติกก็ได้หมดเลยนะคะ ปั๊มนมที่ดีที่สุดคือเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเต้าคู่ เครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเต้าคู่คือแบบนี้นะคะ คือปั๊มพร้อมกันได้สองเต้า ทำไมต้องปั๊มพร้อมกันสองเต้า เพราะเวลาที่ปั๊ม ปั๊มเต้าหนึ่งเนี่ยมันจะกระตุ้น let down reflex ผลัดกันกระตุ้นมันก็จะออกได้ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะทำให้กระตุ้นการไหลน้ำนมที่ดีด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่เนี่ยคือต้องบอกว่า เราต้องตั้งเป้าค่ะ เวลาที่สมมติใครใครเคยเรียนพวก coaching เนาะ เขาจะชอบสอนให้เราตั้งเป้าหมายในระยะสั้น หรือตั้งเป้าหมายที่จะไปถึงให้ได้ เพื่อที่เราจะได้หาหนทางที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ การปั๊มนมเหมือนกันค่ะ การปั๊มนมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคำแนะนำหรือมีอะไรดีอะเป็นงานวิจัยหรือเป็นปัจจัยทำนายว่าคุณแม่ที่ปั๊มนมนะคะ เออสองสัปดาห์แรกหลังคลอดปั๊มนมได้ถึงห้าร้อย ซีซีหรือสิบเจ็ดออน นะคะในหนึ่งวัน มีโอกาสที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จ ดังนั้นพี่แกนก็จะขอถือเอาเทคนิคนี้เป็น เป็นโกหรือเป็นเป้าหมายสำหรับคุณแม่ที่จะปั๊มนม สองสองสัปดาห์แรกหลังคลอดว่าควรปั๊มได้ถึงห้าร้อยซีซีต่อวันหรือสิบเจ็ดออนต่อวัน ไม่ใช่หมายถึงว่าคลอดวันที่สามที่สี่คุณแม่จะเอาห้าร้อยซีซีไม่ใช่นะหมายถึงว่าณ สองสัปดาห์ สองวันที่สิบสี่หลังคลอดแล้วกัน คุณแม่ควรจะได้ขนาดนี้นะคะแต่ถามพี่กันว่าแล้วถ้าเกิดหนูยังไม่ถึงหนูเป็นแม่น้ำนมมาช้าแล้วพี่กัน จะสำเร็จไหมจากประสบการณ์พี่กัน โอกาสสำเร็จมีได้ถึงในช่วงระยะเวลาสองเดือนค่ะ นะคะบางคนแต่มันก็จะน้อยกว่าคุณแม่ช่วงสองสัปดาห์แรกหลังคลอดนะคะ อ่ะ เอ่อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะต้องบอกว่าในการที่เราปั๊มนมเราจะต้องมีการบันทึก บันทึก ปริมาณน้ำนมที่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เราบันทึกเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ วันที่สี่ขนาดนี้วันที่ห้าขนาดนี้พอวันที่สิบสี่ขนาดนี้เราจะเริ่มมีกำลังใจค่ะไม่มีเราอาจจะต้องหาสาเหตุว่า เอ๊ะ ปั๊มไม่ถูกหรือเปล่ากลวยปั๊มนมไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราปั๊มนมทำไงต่อนะคะเมื่อเราปั๊มนมสม่ำเสมอลูกอยู่ตึกเด็กจนวันนึงลูกแข็งแรงขึ้นหรือลูก หรือลูกเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดจนวันนึงลูกแข็งแรงขึ้นคุณหมอส่งลูกมาอยู่กับเราหรือให้เราไปฝึกเลี้ยงลูกสิ่งที่ต้องทำฝึกลูกดูดเต้านมค่ะ ต้องทำด้วยเพราะว่ายังไงก็ตามการดูดเต้านมก็ยังสำคัญก็กระตุ้นการหลั่งน้ำนมได้ดีดังนั้นเราต้องดูดให้ลูกดูดเต้านะคะ นะคะดูดเต้าถึงแม้ยังดูดและอาจจะได้นมไม่พอยังต้องคงเสริมนมจากขวดอยู่ก็ไม่เป็นไร ก็ฝึกให้เข้าเต้าไปก่อนนะคะพอน้ำเด็กแข็งแรงขึ้นน้ำนมเรามาดีเพราะเราปั๊มมาตลอดเนี่ยกลับไปบ้านพอถึงเวลาเหมาะสมเราก็สามารถ หักดิบให้ดูดเต้าอย่างเดียวได้ นะคะข้อต่อไปนะคะเทคนิคข้อต่อไปจะเป็นข้อที่เจ็ดเนาะ รับฟังข้อมูลจากบุคลากรหรือผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่อันนี้ก็คือสำคัญนะคะอันนี้ก็วันนี้คนที่เข้ามาฟังก็ถือว่าได้รับฟังข้อมูลจากพี่กันแล้วนะคะคนที่ยังไม่ได้มาฟังก็สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้นะคะข้อต่อไปนะคะ เราถ้าเราทำทุกอย่างดีแล้วทำตามคำแนะนำพี่กันแล้วทำตามคำแนะนำของพยาบาลนมแม่แล้วนะคะ ยังไม่ดีขึ้นต้องบอกว่า ก็ต้องไปปรึกษาเขาค่ะ ไปให้เขาประเมินไปให้เขาดูนะคะว่าทำไม เราผิดตรงไหนบางคนเนี่ยมาปรับกลวยปั๊มที่พี่กันอย่างเดียวนะคะน้ำนมไหลมากขึ้นเพราะว่ากลวยปั๊มที่ใช้อยู่มันไม่เหมาะสมบางทีคุณแม่ อาจจะ ดูแล้วแบบ ดูเองแล้วไม่มั่นใจ ก็แบบ แล้วก็รู้สึกว่าปั๊มไม่เกลี้ยงเต้าพอมาปรับแล้วก็กลายเป็นว่าออกดีขึ้นเกลี้ยงเต้าขึ้นก็คือแก้ปัญหาได้นะคะอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยมาหาคลินิกนมแม่คลินิกนมแม่เขาจะมองช่วยเรามองช่วยเราดูช่วยหาสาเหตุว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรนะคะบางคนเนี่ยจะบอกนิดนึงว่า ความเครียดก็สำคัญการมาเจอคลินิกนมแม่แล้วรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นสบายใจขึ้น นะคะคุณแม่ก็จะกลับไปทำตามที่พี่กันบอกหรือพยาบาลนมแม่แนะนำนะคะ ก็จะทำให้มีน้ำนมได้นะคะเพราะคุณแม่ ฟังปุ๊บส่วนใหญ่แล้วพยาบาลนมแม่จะเป็นสายให้กำลังใจค่อนข้างเยอะนะอย่างพี่การตัวพี่การเองพี่การก็จะบอกว่า คือรู้ว่าเครียดเนาะบางทีลูกอยู่ตึกเด็กป่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เพื่อลูกเนี่ยก็คือการทำนมแม่ไปให้ลูกนะ อืมนะคะเราต้องเราคิดถึงลูกก็เปลี่ยนจากความคิดถึงมาเป็นการปั๊มนมนะคะแล้วก็พยายาม เครียดให้น้อยลงหาอะไรทำที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมันไม่เครียดมากก็จะให้มันมีน้ำนมเพราะเรากำลัง ทำเพื่อลูกสุดท้ายถ้าเราทำเต็มที่แล้วมันยังไม่มีมันยังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเครียดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับพยาบาลคลินิกนมแม่นะคะรวมถึงพี่กันก็จะเป็นการให้คำแนะนำในลักษณะนี้เพราะว่า ยิ่งถ้าเป็นเราไปกดดันเกินไปก็พูดกดดันคุณแม่เรื่อยๆมันไม่มีทางออกอะค่ะเพราะไอ้ออกซิโตซินมันสำคัญมากๆมันถึงจะหลั่งเนาะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ